เอาแล้วขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับน้องภูกระดิเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกม Blox Fruits ครับผม ซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคน จบคลิปแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ <laughs> หยอกเล่น วันนี้เราผมก็จะมารีวิวดาบ Saber นะครับ ดาบแชงคูดนะครับ กับกระบองไคโดนะครับ ใช่กระบองไคโดหรือเปล่านี่แหละ บอสเลเวลหนึ่งร้อยนะ น่าจะใช่ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับ กับดาบแชงคูดนะ อันนี้คือผมไม่ได้อัพดาบเลยนะครับทุกคน เนี่ยผมผมไม่ได้อัพดาบเลยนะครับ ครับครับครับ ผม นี่ผมไม่ได้อัพนะ มาลองกับบอสนะครับ บอสแฮงค็อกนะ บอสแฮงค็อกมีเลเวลอยู่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก จะไม่ยังไม่ลองกับดาบแชงคูดดีกว่า เดี๋ยวผมจะสอน combo นะครับ combo มูจิอื่นนะครับ หนึ่งสองสาม combo ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าไม่แรง ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่แรงก็ ก็แบบ ก็แปลว่าไม่ได้อัพ เออ ถ้ายังไม่อายก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะทำสูตรนี้ต่อได้ก็ได้ โบนะครับ ทุกคนอยากให้ผมเอาของแบบ เอาโมจิอื่นไป combo กับอะไรก็ได้นะ ยกเว้นของที่หลักล้านขึ้นนะครับ ให้ผม combo กับอะไรก็ได้นะ ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะบอกว่าไม่นะ จะบอกว่าไม่ได้นะ ไล่ดูทุกคอมเมนต์แหละ เดี๋ยวเราจะมาลองกับ มอน แบบมอนสำหรับผมก่อนเลยนะ เอา ต้องมันสำหรับผมหรอกลองมาตรงนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะมาลองดาบ Saber ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งสองสามเอ๊ะ skill ถ้ายังไม่อัพดาบนะครับทุกคนนี่อัพแค่หนึ่งยังไม่ได้อัพเลยนะ ไออยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับกับ mastery สองร้อยสี่สิบนะครับ เออ แล้วก็ส่วน skill Z เนี่ยผม แบบพุ่งไปนะครับแล้วก็จะมีแบบดาบออกมานะ skill X เป็นแบบเหมือนปล่อยมังกรออกนะ มังกรสีแดง ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรผมจะเรียกว่ามังกรสีแดงแล้วกันเอ้ยนี่บอสลิงหรือเปล่า ผมขออนุญาตฆ่าก่อนเลยละกัน อ่ะไอ้หน่อย เดี๋ยวผู้เล่น ว้าไอ้เข้า เดี๋ยว เดี๋ยวเราออกไปคือกระบอกไคโดนะ เอออยู่ในกระดาษเสื้อเดี๋ยวผมเอาเอ้ยไม่ดีกว่าเสียค่าหัว ไม่เสียหรอกแต่ผมต้องแบบไม่รีไว้ก่อนเพราะเขาอยู่ก่อนนี้เผื่อเขาจะเวลพอผมก็ได้ เวลพอๆกับผม ทะเลเกิด ทะเลเกิด เย้ ไปเลยนะครับทุกคนไปหาเจ้าทะเลกัน จะอยู่แถวนี้นะ นั่นไงโหอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ ก่อนนะก่อน ว่าผมต้องวาร์ป ไปเกาะกลางนะครับทุกคน ต้องรีบแล้ว fragment ผมมีน้อยมากร้อยหกสิบเอ็ดเอง เดินทางยากหน่อย ทะเลเจ้าทะเลเจ้าทะเลเออเจ้าทะเล ต้องรีบแล้ว นี่ไงหมูเอาวะสอง สองทุกคนสอง เหลือหนึ่งแล้ว ไม่ทัน โอ้ มันแกล้งวีศีล เล่น เล่นจัดปะไอ้เขาหน่อย ไปเร็ว ไปเร็ว แกล้งหน่อยแกล้งหน่อย เดี๋ยวเราจะมาลองกระบอกไคโดเลยกันละกัน ไม่พูดทำสัมเพ เออว่าผิดเกาะ กระบอกไคโดนะ ตีแบบ มาเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดาบไม่อัพนะครับ มี damage อยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ skill Z skill แรกนะครับ ใช้ความชำนาญสิบนะครับ แบบไอไอรัวนะครับ skill X เป็นแบบ หมุนเอาไว้นะครับ นี่ นี่ผม ครับ damage อยู่ที่เก้าสิบเก้านะ เออ ทำผมเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน มังกรได้เวลาเปิดชีพ เปิดชีพมังกรอำลาโมจิ ไม่อยากไม่อยู่เร็ว ไม่อยู่เร็ว เขาเผาป่าวีสี่ เราเพิ่งจะเผาป่าวีสอง กระบองไคโด skill X มีใช้ใช้ mastery อยู่ที่หกสิบนะครับดาบ Saber skill Z ใช้ความสามารถความชำนาญอยู่ที่ ห้าสิบนะครับ ก็คือ mastery นั่นแหละ แล้วก็ skill X ของดาบ Saber ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า mastery นะครับ มาครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องภูมิด้วยนะผม ซึ่งวันนี้น้องภูมิขอตัวลาไปก่อนสุดครับ บ๊ายบาย